สวัสดียามมื้อเช้าครับ เช้านี้มาหลังบ้านหมดเลย นี่รุ่นนี้ครับกำลังงามๆครับนี่ เยียร์สามโตสี่โตนี่ครับ นี่คอกนี่งามครับนี่ คอกพี่มันไปหมดแล้ว เหลือคอกมันสี่โต สี่โตห้าโต แล้วก็มีตัวเมียตัวหนึ่ง มันคอกมันตัวหนึ่งแล่นอยู่บน มันไปสู้กับตัวแม่ อันนั้นตัวใหญ่กว่าหมู่ นี่งามๆ ออกเยียร์ทั้งหมดเลยครับนี่ สี่ตัวเนี่ย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้ามีห้าตัวครับ ประมาณ 4 เดือนครับนี่ อันนี้พี่ใหญ่นี่ ตัวใหญ่กว่าหมู่นี่ แต่ตัวนี้ มันมองบ่เห็นข้างหนึ่งครับตัวนี้ ตัวน้อยนี่ ตัวน้อง ตัวสุดท้อง รุ่นนี้เก่งครับ พ่อเก่งแม่เก่งครับนี่รุ่นเนี่ย ไม่ใช่เราอีกตัวหนึ่ง บ่เข้าหมู่แล้วครับ ไปแล้ว แดงอีกตัวหนึ่ง มันนำพ่อมันไปแล้ว นี่ครับ มือสัดๆ ออกเยียร์ครับเนี่ย อันนี้ออกเยียร์ ออกเยียร์ ออกเยียร์แดงๆ เขียวๆ อันนี้ออกเยียร์แดงๆ นี่ก็ออกแดงๆ ตัวพุ่นก็งาม ตัวไปแล้วงาม พุ่นก็กินข้าวกันอยู่พุ่น หว่านข้าวให้ทางนี้ มันเลยมาทางนี้ นี่ก็คอกมันนี่ครับ นี่ก็เยียร์นี่ ก็เป็นตัวเมีย คอกนี่ก็ถิ่มลูกเราไปไข่เอา บักเยียร์กำลังงามครับ นี่ว่าสิเอาสองตัวนี่ไปปั๊มครับมื้อนี้ นี่ครับ บักเหลือง เหลืองกับบักสานี่ครับ นี่ครับร้อย กำลังงามๆครับบักษาตัวนี้ลำหนัก เหลืองตัวนี้ก็ร้อยกำลังงามเหมือนกันครับเนี่ย อันนี้มันตีหมู่มาแล้ว บักษาบ่ทันได้เคยลองแต่ว่าเห็นมัน ไปตีกันอยู่ในเหล่า บรรยากาศมื้อนี้ดีครับฝนบ่ตกมื้อ ก่อนนั้นฝนตก นี่ครับคอกนี่น้อยๆคือมื้อนี้แม่นเด้อครับนี่ มี7 โตนี่ นี่ก็ กำลัง เริ่มสิสู้แล้ว นี่คอกน้องบักษาครับบักษาไประยองนี่คอกน้องมัน มีอยู่3 ตัวมันแตกไปคนละทาง ซุ่มหนึ่งแลนอยู่ทางพุ่น บักเข้า2 ตัวพุ่นอยู่พุ่นครับ อยู่คู่หนองทางพุ่น มากองอยู่ทางหลังหมดนี่ แม่นี่ก็ถิ่มลูกแล้วลูกว่าในใหญ่อยู่ นี่มาแล้วบักเข้าดำ นี่ครูมันไปใส่บักสีเข้าขาวขาวพุ่นอยู่พุ่น นี่ก็งามบักเข้า นี่แม่นี่ก็งามครับนี่ ให้ลูกเทียละโต2 โต ถิ่มลูกแล้ว ลมพัดครับขาดหมดเลย หลังคา ผ้านี่บ่ค่อยดีลมไม้แห้งขาดหมดกระจุยหมดเลยครับนี่ เมื่อวานนี่ว่านอาหารให้ปลาขึ้นมาอยู่ครับนึกว่ามันบ่ขึ้น คนกวนมันก็เลยบ่ขึ้น บ่ทันวานเขามันก็เลยไปคนละทางเดี๋ยววานเขามานี่กองกันอยู่นี่หลายครับ เนี่ยคอกนี่งามครับนี่ อันนี้คอกนี่เป็นเยี่ยมหมดเลยครับนี่ เนี่ย มันมีทั้งหมด6 ตัวนี่ครับนี่แมนคอกมันหมดเลยนี่ เป็น ลูกพวก อยู่ทางหลังนี่ครับลูกเยี่ยแม่เยี่ยทางหลังเนี่ยเอามาไว้ข้างหน้ามัน นอนแล้วมันเบียดกันครับมันเลยไว้ข้างหน้านี่ตัวเถิกนี่ตัวเดียวนี่ เอามาไว้ข้างหน้าของเยี่ยตัวนี้ สีงามพร้อมตัวนี้ นี่ตัวแม่สี่ตัวนี่ ตัวแม่สี่ตัวงามนี่ บักนี่ก็งามครับนี่ คางขาวนี่ บักสาคางขาวนี่ ลอยใหญ่อยู่ครับนี่ สิลอยสูงลอยใหญ่อยู่ ใหญ่มากก็จั่งใดก็สองห้าขึ้นครับนี่ สาตัวนี้ บักแดงน้อย ปั๊มมาแล้วอันหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ